วันนี้เก๋มีอีกหนึ่งปัญหาที่ถือว่าเป็นภัยเงียบที่เราส่วนใหญ่มักจะมองข้าม เราจะเห็นว่าทุกวันนี้คนเกิดการเจ็บป่วยจากภาวะของโรคกระดูกเสื่อม แล้วก็กระดูกพรุนนะคะ กระดูกจะทำหน้าที่ในการค้ำยันและควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายเรานะคะ แต่เมื่อเราใช้งานเขามากเข้ามากเข้าเขาก็จะเสื่อมลงตามช่วงเวลานะคะ ประกอบกับอาหารการกินที่เราทานเข้าไป ไม่ได้มีสารอาหารหรือแร่ธาตุที่เข้าไปส่งเสริมให้กระดูกของเรานั้นแข็งแรง จะเห็นว่าหนึ่งในสามของผู้หญิงนะคะ เมื่อมีอายุที่มากขึ้นก็จะเกิดภาวะของโรคกระดูกเสื่อม แล้วก็กระดูกพรุนนะคะ และหนึ่งในห้าของผู้ชายก็จะเกิดภาวะนี้เช่นเดียวกันและจากสถิติของผู้ที่เกิดปัญหาโรคกระดูกเสื่อม แล้วก็กระดูกพรุนนะคะ จนถึงขั้นที่กระดูกสะโพกหักแล้วต้องนอนติดเตียงเนี่ยนะคะหนึ่งในห้าของคนที่เกิดภาวะนี้มักจะเสียชีวิตลงภายในสามปีเนื่องจากภาวะของโรคแทรกซ้อนนะคะ ทีนี้ปัญหานี้เราจะป้องกันได้ยังไงนะคะ คนส่วนใหญ่ทราบค่ะว่าการจะป้องกันภาวะของโรคกระดูกเสื่อมและกระดูกพรุนเนี่ยก็จะต้องเสริมสารอาหารในกลุ่มของแคลเซียมเข้าไปแต่แคลเซียมนะคะในท้องตลาดเนี่ยมีหลายชนิดนะคะ แคลเซียมเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถดูดซึมเข้าไปเสริมสร้างให้กระดูกเราแข็งแรงได้ทุกตัวนะคะ แคลเซียมจะเข้ากระดูกได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบก็คือมีแร่ธาตุอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือแมกนีเซียมที่จะช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมแคลเซียมเข้าไปไว้ในกระดูก แล้วนอกจากแมกนีเซียมแล้วเนี่ยก็จะต้องมีวิตามินดีแล้วก็วิตามินซีที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเก็บแคลเซียมไว้กับกระดูกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกรับประทานแคลเซียมที่มีองค์ประกอบไม่ครบ มันจะสร้างปัญหาให้กับคุณมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์นะคะ วันนี้เก๋มีตัวเลือกที่ดีค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ Deer ค่ะนะคะ Deer เป็นผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมที่มีทั้งตัวแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามินดี แล้วก็วิตามินซี ซึ่งครบองค์ประกอบที่จะทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมแคลเซียมแล้วเอาแคลเซียมเนี่ยไปเก็บไว้ในกระดูกได้นะคะ แคลเซียมที่เรากินเข้าไปเนี่ยรู้ไหมคะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะต้องไปอยู่ในกระดูกและฟันเพื่อทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง แล้วเหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในกระแสเลือด เพื่อทำให้เลือดแข็งตัวเวลาที่เรามีบาดแผลนะคะ ใน Deer เนี่ยนะคะเรามีแคลเซียมที่อยู่ในฟอร์มที่ร่างกายเราสามารถดูดซึมได้ง่ายและรวดเร็วนั่นคือแคลเซียม amino acid chelate นะคะที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกของคุณให้แข็งแรง แล้วก็มีแมกนีเซียม amino acid chelate ที่จะทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีนะคะ Deer ประกอบไปด้วยสารสกัดก็คือกระดูกอ่อนจากปลาฉลามที่จะช่วยลดการอักเสบของข้อต่อกระดูกต่างๆ ลดอาการปวดข้อปวดเข่า แล้วก็ไปเติมน้ำที่จะคอยหล่อเลี้ยงตามข้อกระดูกของเราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนประกอบของแคลเซียม แมกนีเซียมครบพร้อมทั้งวิตามิน ดี สาม ที่จะช่วยดูดซึมแคลเซียมและเก็บแคลเซียมของเราเข้าไปไว้ในกระดูกนะคะ แล้วก็ยังมี แอล อาร์จีนีน ที่จะช่วยขยายหลอดเลือดทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญเรามีวิตามินซีค่ะ ที่จะช่วยทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นนะคะ Deer จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะเสริมแคลเซียมนะคะ เสริมความแข็งแรงให้กระดูกที่ถือว่าครบองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ คุณจะได้ประโยชน์จากการทานที่เต็มที่ Deer หนึ่งซองเนี่ยมีแคลเซียมสูงถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำทาน หนึ่ง ซองต่อวันถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ Deer สามารถชงแล้วก็ละลายน้ำได้ง่ายพร้อมทั้งรสชาติที่อร่อยนะคะ คุณสามารถชงผสมกับน้ำ หนึ่ง แก้วนะคะ แล้วก็ดื่มตอนท้องว่างนะคะ เก๋ขอแนะนำเลยค่ะ ให้ Deer เป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างกระดูกของคุณให้แข็งแรง ขอบคุณค่ะ